ตอนนี้อยู่ที่ถนนเวียดนามทาวน์นะคะ อยู่ที่อุดรธานี อ๋อเรามากินขนมเบื้องยวนกัน เวียดนามแท้ๆขอบอก ชิมนะคะ โยยเหรอ เดี๋ยวลองชิม
แยกไหมคะ
อืมเหมือนไส้ต้ม เหรอ อืม เหมือนเลือดวัว อร่อยอยู่ อร่อย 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 อร่อยดี มอไซค์ในยุทธกะ